ใช้ขึ้นไปได้บ่ได้บ่ กินปลาย่ำค่ำครับ เหมือนปลานอนเมื่อหรอบ่ หาวเอ้ย ชัว ห่าน เอา สิมานบอกพี่น้อง หาก็ได้ตัวหนึ่ง ส่วนมือจะบ่ พอได้ก็พอแล้ว ยามหนาว เห็นบ่ฮะเนี่ย เห็นอยู่เห็นอยู่เด้อ หอยน่ะบ่ โหได้ปลาคอ
เออ
หอยหลายอะไรเนี่ย
หอยมันหลายดีได้หอยเนี่ย
อืม
หอยโอ้ปลาคอสองตัวบ่ได้อีเสไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปเลยไปเลยเอาไป
เดี๋ยวปิ้ง
นี่จี้นี่นี่ตัวนี้
ข้อสองตัวคุณ
หักคอหักคอ มันจี้โลด
หาคอแล้วโยนไปผู้
เดี๋ยวสิโยนไปใช้เดี๋ยวนี้
เขากำลังให้หน้าผู้
โอ้ยมันโยนไปได้หรอกหักคอซะก่อนมันสิไป หักคอซะก่อนมันสิไป
มีแต่หอยปาด ใช้ขึ้นไปได้บ่ได้บ่นี่ ขึ้นใช้บ่นี่ ป้าขึ้นสิขึ้นได้ ปาดบาทเนี่ยเต็มกำพอดีพอ
ลามสลาม
สลามได้
บ่มักเกี่ยวเลย
โอ้ย มา
เอาขึ้นไปเทิงหมดอ่ะ
โอ้ย
ไปดึงเอาไป
โอ้ <laughs> ขึ้นบ่ได้ โอ้ยพุ่น พี่น้องเอ้ย สามสี่ตัวบาท ได้บ่เพ่ง ขึ้นมาขึ้นมา เอาปลานี่
ซื้อมาได้บ่พูดพูดมาได้สิ
บ่ได้ถือมาถุงมาได้ผมไปเอาจะพูดบ่ ผมไปพูดจะพูด
บ่ละบ่อยู่หั่นน่ะ
เอาไว้แล้ว
เอาไว้แล้วก็เอาไว้แล้วสิ
เอาไปพูดไปพูดเนาะ
บ่ต้องพูดหรอกเอานี่แหละเอากูจะไปล่างแห
โอ้
อันนี้นะสแมวให้นี่
เขาตามมาคู่มือขึ้น
ทอดไข่
มิ้วสแมวให้
นั่นแหละเขาพักกันเก็บมา
หาบ่พ่อนะ